เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ช่องอ่านมาจำได้ไหม
อืม
วันนี้คุณวินธัยเขาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะที่มันมีคลิปปล่อยคลิปไปทั่วเพราะว่าเนื่องจากว่าคุณมาเน็ตก็เอาคลิปนี้ไปขึ้น
อืม
คุณมานีก็แชร์คลิปนี้ไปเหมือนกันแล้วก็ปลุกปั่นพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาว่าทหารไทยเนี่ยใจร้ายเหลือเกินแล้วกำลังลุกล้ำมา
อืม
เราก็เลยต้องออกมาอีกครั้งหนึ่งวินธัยสุวารีแจ้งว่าเหตุเกิดเมื่อ 9 กรกฎาคมตอน 9 นาฬิกาสื่อฝ่ายกัมพูชานำคลิปวิดีโอโต้เถียงระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารไทยและฝ่ายกัมพูชาไปปั่น เมื่อเราไปทราบความหยิกที่เกี่ยวข้องเพราะว่าเหตุเกิดขึ้นบริเวณช่องอานม้าตำบลโซงอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีในพื้นที่รับผิดชอบของกองร้อยทหารพราน 2310 โดยกำลังพลของเราประมาณ 7 นายได้เตรียมสถานที่เพื่อรองรับกิจกรรมภายในของหน่วยและกิจกรรมการตรวจเยี่ยมของผู้บังคับบัญชาฝ่ายทหารกัมพูชาเห็นว่าฝ่ายทหารไทยมีปฏิบัติต่างไปจากวันปกติก็อยากมาสังเกตการใกล้ๆเมื่อเข้ามาใกล้พื้นที่มากกว่าที่กำหนดทหารไทยจึงแสดงตนเข้าชี้แจงขอให้อยู่ในระยะที่เหมาะสมเป็นเหตุให้เกิดการโต้เถียงด้วยวาจาตามที่ปรากฏเป็นข่าวแล้วก็อธิบายทำความเข้าใจกันสองฝ่ายดีเรียบร้อยแล้วเราไม่ได้ลุกล้ำเข้าไปในเขตกัมพูชาตามที่ได้มีการกล่าวอ้างอันนี้เพื่อให้คุณมานีและคุณมาเนตเนี่ย
อืม
ได้คลำดาวลงบ้างคุณมานีนี่หุบปั่นใหญ่เลย
อ่า
คุณมาเนตก็แชร์ไปแล้วคุณมานีก็แชร์ต่ออีกรอบหนึ่งแต่ประเด็นน่ารักก็คือตรงที่ว่า คือได้มีการแบบเหมือนกับแบบผลักกันไปผลักกันมาผลักกันไปผลักกันมานะคะเดี๋ยวดูนะคะสีดำเนี่ยคือทหารไทย สีดำคือทหารไทยบอกว่าคุณต้องออกไปนะคุณเข้ามาใกล้ที่ของเราแล้ว คุณต้องออกไปเนี่ยก็เกิดการโต้เถียงมีเสียงไหมคลิปมีเสียงเดี๋ยวฟังเสียง
ออกไปออกไป ออกไปก่อนออกไปก่อน
เข้าใจ
อย่าพักอย่าพัก อย่าพักผมไม่ใช่เพื่อนคุณอย่าพัก
ไปเดินกลับ
ไป
กลับดิ
ออกไปเลยออกไปเลย อย่าผลักผมนะผมไม่ใช่เพื่อนคุณนะ
เชิญ
ถอยไปเลย
ช่องโจ้
ถอยไปเลยถอยเลย ไม่รู้หรอกว่าคุณนี่เดินเข้ามาทำไมเมื่อกี้นี่ผมไม่ทราบเหตุผลแต่ว่าคุณกลับไปเลย
ลูกน้องพี่ก็อย่าสามารถที่เจ้านะ
ไปเลย
คนนี้ยางมาก่อนหันเรามายางเขามาบ่ยางเขามาดอก
นี่นี่เพียงนี่เฮ้ย
สะพานมากนะสะพานมากที่นี่ก็เดินไปเดินมาได้เหมือนกันมันไม่มาที่นี่ว่าไม่ให้กัมพูชามาเดินมา
ผมก็ไม่เคยยางมาหอดนี่
สะพานมากเคยยางอยู่
ตรงนั้นก็อยู่ตรงนั้นไม่ต้องเข้ามา
ไปไปไป
เข้าใจ
ไปมุกไปเลย ไปมุกไปเลย
ลังเยอะ
បានហើយត្រៀមនៅក្នុង
ไปถอยถอย บอกคุณนะบอกเลยนะอย่าผลักนะอย่าผลักนะผมไม่ใช่เพื่อนคุณนะ
ถอยเหมือนกันถอยเหมือนกัน
ไป
ตา
ใบหอยเตลเลยนะ
เออเห็นไหม
คือสีดำเนี่ยคือทหารไทยตชดเขาก็ไปทำงานของเขาใช่ไหมแล้วคือลายพรางเนี่ยคือเขมรพอเห็นสีดำมาเนี่ยพวกเรามาเนี่ยเขาก็เข้าไปดูว่าอะไรอะไรอะไรแล้วก็ชอบเนี่ยชอบแต่เนื้อต้องตัวกันเนี่ย
อ่า อ่า อ่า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 
ทางไทยบอกอย่าผลักผมไม่ใช่เพื่อนคุณ
อย่าผลักนะเออไม่ใช่เพื่อนนะเออ <laughs> เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวปัดเหนียวเลย
สบู่หมดยางสบู่
<laughs>
อย่าผลักผมไม่ใช่เพื่อนคุณนะออกไปออกไปออกไปอย่าผลักผมไม่ใช่เพื่อนคุณ
เออ คือเขมรก็จะมาตอดตอดนิดตอดหน่อยอยู่เรื่อย
ไม่แล้วเสร็จแล้วเอ็นนี่เขาถ่ายมาเขาก็ถ่ายฝ่ายนี้คุณมานีเนี่ยซึ่งเป็นลูกชายคนเล็กเนี่ยที่เป็นคนแบบเอาแต่ใจตัวนะก็เป็นคนเอาไปคือเอาไปปั่นซะแบบแล้ว
อ่า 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 คือมองจากมุมกล้องเขมรก็จะเห็นว่าเราจะมาตรงนี้
โชก เอ้ยจีน่า
ชี้หน้าเราก้าวร้าว
คุณมาเน็ตซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งเป็นพี่คนโต
อ่า อ่า
ก็ขาดวุฒิภาวะนิดหน่อยก็เอาข่าวปั่นของคุณมานีเนี่ยขึ้นไปที่
อ่า
Facebook ส่วนตัวและทุกแพลตฟอร์ม
อ่า
พอไอ้น้องชายเห็นว่าพี่ชายซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเอาข่าวที่ตัวเองปั่นขึ้นมาไปก็ไปแชร์อีกว่า
อ่าแชร์ต่ออีกแชร์กันในครอบครัว
อย่าผลัก
อย่าผลักไม่ใช่เพื่อนเล่น
ผมไม่ใช่เพื่อนคุณ เอาละ